โอเคครับนี่ครับไร่ลุงน้ำ ภูค้อ นะครับสุดยอด สวยจริง โอ้ขึ้นมาไม่ง่ายนี่เป็นสถานที่ meeting เราได้อีกสถานหนึ่งเลย ประมาณ 3-4 โล <laughs> เอาเรื่องครับ แตกไหมเนี่ย นี่ครับ ไล่ละ bye bye ลุงนำแล้วนะครับเดินทางมันออกเข้าได้2ทางนะครับเราขึ้นทางลงทาง ทางก็เอาเรื่องอยู่เด้อ <laughs> ไปครับ ทางพอดีพอดี พอดีหลายๆ โอ้โห อารมณ์ เขาเรียกอะไรนะ อารมณ์ ภูหลวง นะครับ ภูเขาภาคอีสานเนี่ยดินเหนียว ลื่นทางก็พอดีพอดี <laughs> เอวเอว มันจะขึ้นลงได้2ทางนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกตรงไหนตรงไหนก็มันหมด แต่ลุงน้ำแกบอกว่าเส้นนี้มันกว่า ขาขึ้น ฝนตกนะครับ เอวเอว ได้ใส่4 โลสักที <laughs> ทางมันพอดีพอดีตัว ลื่น คุมยากอยู่ครับ ตะแคงดี ไปเลยเดี๋ยวรถขวาง นี่ซิ่งซะด้วย ข้างหลังกำลังตามมาครับ เอ้า เอาเรื่อง มันชัน แล้วก็ลื่นอารมณ์แบบดินเหนียวครับ กระชาย อ๋อไม่ใช่ขิง
เอามาลองของสวิตค่ะ
เออ นี่ครับเวลาระบบช่วยลงมันทำงานมันจะกระพริบ มิบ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 นะครับ ตอนนี้คือยังใช้4โล L1 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันทำงาน มันจะกระพริบบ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 ิบนะครับ พอดีทางเขาทำไว้สำหรับรถซิ่งก็คือรถไถที่นั่งหน้าหลังนะครับรถคูโบต้าเล็กๆ9แรง10แรง มันแคบแล้วก็มันเบา แต่พอรถใหญ่นี่มันเต็มพอดีช่องเสียว หวาดเฉียวหวาดเฉียว นี่ฮะ เนี่ย นี่ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เลยครับ <laughs> นี่ฮะทำงานมันจะกระพริบพอถ่ายปุ๊บมันอาย ครับไม่ไกลประมาณ 2-3 โลจาก 2113 ครับ เลือกลงร่องไปร่องหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีกิ่งไม้ โอเค กิ่งไม่ใหญ่ ได้อยู่ครับ เอาเลือก <laughs> ตื่นเต้นมาก <laughs> ไอ้แบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไอ้แบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มามามา หันไว้ หันไว้ โอเค <laughs> อารมณ์ตะแคง
มันใกล้มากเลย
โอ้ยมันแค่เสี้ยววิอ่ะ <laughs> ไอ้นะ แค่ครึ่งเซนไหม โอ้โห <laughs> ลงตรงๆก็ได้นะ ระดับเสี่ยเจน เออ มาพี่มา พวงมาลัยขวาพี่ โอเค มา โอเค <laughs> เสียว <laughs> หน้าก็ปักพื้นไม่พอนะ ตะแคง 45 อีก <laughs> ไปครับ มันอยู่ในป่าข้าวโพดนี่แหละฮะ เดี๋ยวนึกว่าหมด มีข้างหน้าอีก เอาเรื่องฮะ <laughs> ไปครับ พอดีพอดีมันพอดีสำหรับรถซิ่งรถไถซิ่งนะมันไม่พอดีสำหรับรถ แบบเราๆนะครับ โอ้โห โอ้โห คุณพระ เอว ครับหนวกหูครับลืม เออเหอ เออเหอ <laughs> เออเหอ เดี๋ยวค่อยไปขัดสีนะ
เดี๋ยวไฟใครร่วงไม่รู้ดวงหนึ่งครับ
ข้างรถหรือเปล่า
ใครลืมเอาออกว่าที่ติดไว้ข้างรถอ่ะ
ดีนะเมื่อกี้นึกว่า
พี่เจนคล่อมไม่ได้ปะ มันอยู่ตรงรอยล้อพอดีนะไฟ
ว้าว <laughs> เส้นตรงนี้เอาเรื่องกว่า เส้น ขึ้นอีกทางครับ ใส่ปุ๋ยมะขามหรือเปล่า กำลังเก็บถั่วลิสงครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ รถออฟโรดอะไรก็สู้ไม่ได้นะครับ บอกเลย นี่ไอ้คันนี้ ครับเอาเรื่องกระพริบแมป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 ตลอดครับชันดูดิ ถ้าไม่พับกระจกแตกนะครับกระจกแตกเลย บาดใจ อ้าวลิงอยู่บนต้นไม้ นี่ครับ พอดีตัวมากครับ คือถ้ารถเดิมๆมาคือบันไดหัก ร่วงก็แขวนครับ เอาเรื่อง นะครับ ถนนอยู่ข้างหน้านี่เอง <laughs> แต่ผมไปไม่ถึงครับ
ไม่น่ารอด
เอาไว้ด้วย โอ้โห เอาเรื่อง มา พี่เขาว่าที่ผ่านมายังไม่เท่าไหร่เอ้ย เป็นไงบุกเบิกทางใหม่ครับ <laughs> เอาเรื่อง อารมณ์ภูหลวงน้ำหนาวเลยครับ เพราะว่ามันก็จังหวัดเลยเหมือนกันดินก็คล้ายๆกันนะครับ ดินเหนียว ลื่น ยังไงสู้รถซิ่งของชาวบ้านไม่ได้รถไถ แตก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  เบา เห็นลาดยางอยู่ไกลๆ ครับทยอยกันลงมาฮะ เอว ตรงนี้ครับเพราะว่าหนักสุด เดี๋ยวตรงไอ้นี่ครับต้องเดินลงไปดูลาย มะขาม โอ้โห นี่ครับมันอยู่ตรง ฝั่งเลยครับก็เลยเสียวหน่อย มาตรงไปก่อนตรงก่อนตรงก่อน โอเคแล้วขวาครับ คืนโอเค ตามมาเลย โอเค มาพี่เจนมา ซ้ายไปก่อนแล้วค่อยขวา เดี๋ยวตูดถู มาได้ โอเคครับตรงเลย โอเคครับซ้ายไปก่อนแล้วค่อยมาขวาถูกแล้วถูกแล้ว มีระบบช่วยลงนี่มันดีจริง เกือบ <laughs> โอ้โห ถ้า รถไม่ยกสูงๆนะครับไม่ยางมัดแนะนำขึ้นทางเดิมกับทางเดิมนะครับ <laughs> อย่ามาทางนี้ <laughs> กินเวลาไป2 ชั่วโมง แน่ๆนะครับ อันนี้เราแค่4 คันเองนะ กินเวลาไปชั่วโมงถ้ามาหลายๆคันนี่โอ้ ยิ่งถ้ามือใหม่ๆตื่นเต้นนี่โอ้เอาเรื่องนะครับ นี่ฮะทางเรา เออ เออ <laughs> ใกล้จะถึงข้างหน้าแล้วนะครับ มีความหวังและอนาคตเรา โอ้ถ้าช่วงฝนตกหรือฤดูฝน เอาเรื่องนะครับ หมอกก็ลงจัดลื่นๆในช่วงเช้า หวานเจี๊ยบ ทางมันพอดีพอดีตัว พับกระจกไว้ก่อนครับ ไม่รู้รถมันจะดีหรือทางมันจะดีตอนไหน ชนตลิ่งถ้าจังหวะดีชนแรงๆก็ไม่เป็นไรถ้าจังหวะซวย ปึ้งนิดเดียวก็แตกนะครับ นี่เอากิ่งไม้กลับบ้านด้วย <laughs> โอ้โห พอดีจัดอะ มันมีเฉพาะรถอีแท็กซิ่งนะครับ ทางมันพอดีมันยังไม่กว้างพอสำหรับรถ กระบะขนาดกลาง เราก็ต้องมาเปิดเอง ใกล้แล้วครับ อารมณ์ประมาณรถขนขิงวิ่งมาบอกว่า โอ้สบายขนขิง แต่เขาขนกันฤดูแล้ง <laughs> ฤดูฝนเขา จอดไว้ ในระดับหนึ่งแล้วเขาก็เอามอไซค์ถอยมาครับ ไม่ถึงง่ายๆนะ เส้นนี้ผมว่ามันต้องมี3 โลกว่าถึง4 โล จะไกลกว่าเส้นนั้น2 โลนิดๆนะครับ นาแห้วมีปั๊มนะฮะ PT นะ ไปครับ ไอเราก็นึกว่าคอนกรีตนะ ไปครับ ลาดยางอยู่ข้างหน้าแล้วครับ โอ้โห เส้นนี้มี3 โลได้ เออ <laughs> อ๋อลูจะวิ่งรถมาดูให้ด้วย โอเคครับ เขย่าเป็นเจ้าเข้าเลยเพราะว่า ลุยที่โคลนมาครับเดี๋ยวแอดมินจะรีวิวเส้นทางจากนาแห้วด่านซ้ายครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ ตรงนี้ถ้าวิ่งวิ่งแล้วพวงมาลัยเขย่านะครับเราเคลียร์เท่าที่เราเคลียร์ได้ไปก่อน โอ้โหเขย่า นี่ครับประมาณนี้ โอ้อันนี้ไม่ออก ยิ่งกว่าตะกัวทวง
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย